สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกล้อง Razr พี ที แซด Camera Conference รุ่น UV เจ็ดร้อย เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมณเวลานี้ โดยตัวกล้องเนี่ยครับเหมาะสำหรับการใช้งานในห้องเรียน ห้องประชุม โดยสเปคของรุ่นนี้นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของตัวกล้องที่มีขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งทับสองจุดแปด นิ้ว หกสิบ frame rate และมีความละเอียดสูงถึง โฟร์ เค โดยตัวกล้องจะสามารถ pan ได้ตั้งแต่บวกลบหนึ่งร้อยหกสิบแปด องศา สามารถก้มได้ตั้งแต่ลบสามสิบ องศา และสามารถเงยได้ เก้าสิบ องศา ใช้ระบบ Optical Zoom สามารถซูมได้มากถึง ยี่สิบ เท่า ทั้งหมดนี้จะสามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลได้ครับ ในส่วนของฟังก์ชันเด่นๆของ UV เจ็ดร้อย รุ่นนี้ก็คือ หนึ่ง สามารถตั้งค่า preset ได้ สองร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งผ่านรีโมทคอนโทรล สอง มีฟังก์ชัน Noise Reduction ช่วยลดสัญญาณรบกวนของภาพในเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีแสงสว่างน้อย ต่อไปเรามาพูดถึงพอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้กันบ้าง โดยจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อสำหรับอะแดปเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ จากนั้นมีพอร์ต แลน จำนวน หนึ่ง ช่อง มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ จำนวน หนึ่ง ช่อง มีพอร์ต Audio In สามจุดห้า มิลลิเมตร จำนวน หนึ่ง ช่อง มีพอร์ตสัญญาณขาออกแบบ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จำนวน หนึ่ง ช่อง มีพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า และ อาร์ เอส สองสามสอง เพื่อควบคุมการทำงานของตัวกล้อง ถัดไปเรามาดูกันดีกว่าครับว่าภายในกล่องเนี่ยให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกครับ เปิดมาก็จะมีคู่มือการใช้งานของตัวกล้อง ต่อมาคือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ให้มาจำนวน หนึ่ง เส้น มีสาย ยู เอส บี ให้มาจำนวน หนึ่ง เส้น มีสาย Power ให้มาจำนวน หนึ่ง เส้น และมีรีโมทคอนโทรลให้มา หนึ่ง ชิ้น โดยสินค้าของแบรนด์ Razr นะครับ สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมทุกระบบโซลูชัน ไม่ว่าจะเป็น Meeting Room หรือ Classroom Solution เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของห้องประชุมและห้องเรียน หากท่านใดต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยในสินค้า สามารถติดต่อเซลล์หรือตัวแทนจำหน่ายของบริษัทชินวุฒิมาร์เก็ตติ้งได้เลยทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ